นิทรรศการโคนัน Pop Up Thailand งานที่จะทำให้แฟนโคนันใจฟู เรานะครับจะพาไปชมบรรยากาศกับนิทรรศการโคนัน The Movie ยี่สิบเจ็ด นะครับที่เป็น pop-up ที่จัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งภายในงานนะครับก็จะแบ่งเป็น สอง โซนครับ คือโซนแรกนะครับโซน A จะเป็นนิทรรศการมุมภาพครับที่ยกไฮไลท์และสถานที่สำคัญสำคัญใน The Movie ยี่สิบเจ็ด นี้ฮะมาให้ชมและสามารถถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับแถมนะครับมีทีวีฉายโปรโมทให้แฟนๆนะครับได้ดูเพื่อเพิ่มความอินเข้าไปอีกฮะและชอบการตกแต่งที่ห้อยจดหมายของจอมโจรคิดนะครับลงมาบนเพดานนะครับมันสวยมากครับนอกจากนี้นะครับยังมี standee สุด exclusive นะครับเป็นตัวละครจากยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับให้แฟนๆได้ถ่ายรูปคู่กับตัวละครที่ชอบครับมาส่วนในโซนที่สองนะครับโซน B นะครับจะมีของที่ระลึกนะครับให้แฟนๆได้สะสมกันมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการนะครับแถมนะครับเป็นราคาพิเศษเฉพาะในงานเท่านั้นฮะไม่ว่าจะเป็น gadget ครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกระเป๋าของประดับตกแต่งเครื่องเขียนและอีกมากมายเลยครับแอบมีจิ๊กซอว์นะครับให้เล่นแบบขำๆกรุบกริบอีกด้วยฮะใครนะครับเป็นแฟนโคนันพลาดไม่ได้แล้วนะครับกับงาน Detective Conan The Movie ยี่สิบเจ็ด Pop Up Thailand จัดขึ้นที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ครับชั้น สี่ เปิดเวลา สิบเอ็ดถึงสิบเก้า นาฬิกานะครับงานนี้เข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง